นี่ไอ้เฮียเตอร์มึงเห็นพวกเราเปล่า
กูฝากไว้ด้วยนะไอ้สัตว์ด่าอยู่
มึงเห็นพวกเราเปล่า
ไอ้ราชาTMโตอยู่ดีๆมาด่ากู
ไอ้ราชาทีเอ็มโตเห็นเปล่าครับ
กูผมเติมมาให้ฝากครับ
เห็นเปล่าครับผมเห็นเปล่า
นั่น ผู้เทยคนเฮ็ดว่าวนะครับ
เออมึงอย่าซานะ
เดี๋ยวกูให้ดูว่าวสองห้องเดี๋ยวกูให้ดูว่าวสองห้องแป๊บนึง
ใช่
เดี๋ยวกูคืนให้ดูว่าวสองห้องมึงเห็นไหมน่ะ เดี๋ยวกูซูมให้ดู
มันคงไม่เห็นหรอก
ว่าวที่กูให้ลุงกูเดี๋ยวมึงดูนะ นั่นแหละเห็นไหมน่ะ ว่าวที่กูให้ลุงกูน่ะ เห็นไหมน่ะ กูให้ลุงกูกูทำให้ลุงกูสัตว์ เห็นไหมน่ะเห็นไหมน่ะ
มึงเห็นปะล่ะ
อูดโคตรลั่นกูก็ทำอูดกูก็ทำให้เขาสัตว์
มึงเห็นหรือเปล่าไอ้เหี้ย
เห็นไหมน่ะ แล้วตอนนี้กูขี้เกียจไปเล่นว่าวดิดุยแล้วมึงดูตอนนี้ลมมันจะหมด กูก็เลย น่ะเห็นไหมน่ะบ้านกูไหนเหี้ย เช็ค เดี๋ยว ไป
ควยเตอร์สัตว์
ไอสัตว์สองห้องหลังป้า สองห้องซิ่งกู
สองห้องสองห้องสองห้อง สองห้องสองห้องครับผม
แต่กูมีตาต่างฟังโลลีมีนะขึ้นด้วย ของมึงอะไม่ต้องมาใส่สูงเลยเช็ค
ใส่ตุ้มใส่ตุ้ม ไม่ควรใส่ตรงนี้นี่ไงมันไม่ขึ้นหรอกเว้ย
ขึ้นไอ้ยักษ์บอกว่าไม่มีส่วนขึ้นจริงอะ
ไม่รู้
เขาจะรู้อะไร
เจอดิ
ว่าทำไมขึ้นมา
เจอมึงรู้ปะ เจอมึงรู้ปะ ที่กูทำเพราะอะไรรู้ปะ
อยากให้มึงเห็นไง
ว่ามึงน่าจะอยากได้ ที่คิดว่ากูอยากจะให้ทำให้มึง
อ้าว
ถ้าไม่ขึ้น
ไอเตอร์กูฝากไว้นะ ไอช่อง TM โตราชา TM โตอ่ะฝากไว้เลยนะ
เออเพราะฉะนั้นนะมึงจะไฟกับใครอ่ะมึงฝันไปเถอะไอ้เหี้ยมึงคิดว่ามึงมีหน้าม้าแล้วมึงเก่าเหรอไอ้สัส
ส้นตีนส้น มึงดูกูอยู่บนดาดฟ้า
เออใช่
มึงคิดดูกูอยู่บนหลังคาบ้านไอ้สัตว์เอ้ยมึงดูไอ้สัตว์ กู เอาไอ้สัตว์แน่จริงมึงขึ้นมาที่สูงๆแบบนี้ดิไอ้เนี่ยมึงดูสัตว์ นี่ กูนี่มึงดูสัตว์
เตอร์มันไงเนี่ย
กูอยู่สูงขนาดไหนอยู่สูงกว่ามึง
นี่ เตอร์
แล้วเดี๋ยวกูให้ดูว่าดีดูที่กูให้เขา
ถ่ายมาดูหน่อยเตอร์ถ่ายมาดูหน่อยเร็ว เตอร์ถ่ายมาดูหน่อย
เดี๋ยวกูไปตัดกล้องให้แล้วกัน
เห็นเปล่า
มึงดูไอ้เหี้ยเตี้ยมึงดูไอ้เช็คมึงดูไอ้เช็คไอ้เช็คมึงจะจับแท่เหล็กดิลองจะจับแท่เหล็กดิแต่ตอนนั้นที่มึงทำอ่ะ
มาที่ทำเงี้ยเหรอ
ยืนเลยยืนเลย นี่ ไม่ต้องจับเทเหล็กเออเห็นไหม
ทำได้เปล่าทำได้เปล่าถ้าแน่จริงอ่ะมึงลงคลิปมาด่าพวกเราได้ปะล่ะ
สัตว์ มึงมา ไอ้สัตว์เตอร์กูบอกไว้ให้นะไอ้หน้าหี สัตว์
จะไปใต้คลิปเลย
มึงดู
ใช่
สัตว์
อืมใช่
แล้วอย่าให้กูรู้ นะไอ้หน้าหีเตอร์ว่ามึงด่าพวกกูอีก หรือถ้ามึงทำคลิปด่าพวกกู กูจะไปกระทืบมึงในวันพรุ่งนี้ เออเจริญ